ป๋องโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ ครับวันนี้จะมารีวิวชุดปั๊มน้ำ submerse โซลาร์เซลล์ชุดประกอบเสร็จนะครับ ชุดนี้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ไปแล้วก็ ไปติดตั้งเองได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ครับได้อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตู้นะครับ ตู้ครอบคลุมผมประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งตู้ แล้วก็ตัวปั๊มหนึ่งตัว แล้วก็สายแผงโซลาร์เซลล์บวกลบ แล้วก็สายกาว แล้วก็แท่งกาวนะครับ แล้วก็เชือก เชือกหย่อนปั๊ม ตัวนี้ไม่ได้ให้ทั้งก้อนนะครับ ตัวนี้จะให้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร แล้วแต่ลูกค้าจะหย่อนนะครับ ผมจะสอบถามลูกค้าก่อนว่าจะหย่อนกี่เมตร แล้วก็สายไฟหย่อนปั๊ม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะถามลูกค้าก่อนว่าจะหย่อนกี่เมตร เพราะว่าถ้าเกิดให้สายไฟไปยาวไป มันจะไม่เป็นผลดีต่อปั๊มเรานะครับ แล้วก็ฝาปิดบอ ครับผมสำหรับการต่อนะครับง่ายมากๆ ต่อให้ไม่เป็นช่างก็ทำเป็นนะครับ จะมีแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เส้นนะครับ ต่อตามสีเลย จะไม่มีเส้นไหนที่สีเหมือนกันนะครับ ที่ผมทำไว้ก็นี่ บวกลบนะครับ บวกลบ แดงดำ เข้าสองช่องนี้ แล้วก็สายปั๊ม สีเทา สีฟ้า สีน้ำตาล ผมก็จะต่อใส่กับปั๊มไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อหางปลานะครับ อันนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูก่อน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อตามสีเลย ส่วนสายกาวก็ต่อตามสีเลยครับ นี่ผมทำมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะต่อผิดนะครับ มีแค่หกเส้นตามสีไม่มีผิดอยู่แล้ว ง่ายๆครับ สไตล์ป๋องโซลาร์เซลล์ สำหรับชุดนี้นะครับ มีหลายราคาให้เลือก หลายขนาดหลายไซส์ ผมจะแปะราคาไว้ด้านบนนะครับ ครับป๋องโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ